แล้วตำรวจตรวจเยี่ยว ผมก็จะตอบตำรวจว่าไม่ต้องตรวจผมหรอก
อืม
ไม่ต้องมาห่วงสุขภาพผม เพราะว่าผมไม่เสพ ถึงทรงผมจะให้แต่ผมก็ไม่เสพตำรวจถามว่าทำไมถึงไม่เสพเพราะผมเป็นเอผมจะเสพได้ยังไง
เอา พ่อหรือว่าพ่อเอา
ตำรวจก็เลยถามว่าอ้าวเอไม่เสพเหรอผมก็เลยบอกตำรวจเลยว่าเอ้าเสพยังไงถ้าเสพก็ย่อยขาดเดี๋ยวมันก็เข้าตูดผมสิ
มาลุ้นเบิ่ง บ่น่ารอดนะมึงลักษณะอาการแล้ว
ครับผมยอมรับอยู่ครับ
โอ้ยมันจะรอดเลยเนาะมียาอยู่นี่ตลอดเนาะ มันเหมาะกว่าเนาะ
บ่มีหรอกครับ
มันมีเขาก็มาหามาสู่สู่เจ้าสู่เขา
ติด
ผมมีเงินไอ้ไก่อาทิตย์ละสองสามร้อยจนอาทิตย์
บ้านพยาบาลชื่อว่าไหนพยาทา
ท่าครับ ครับผม อยากเป็นพี่น้องกับเรานะครับ
หลายหลายแท้
โอ้ย รักเองนี่แหละครับ
เรียบร้อยบ่
ชื่อมูวะ
ติดบ่
ที่
บ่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 ครับ
คนละปากดิ
ไปเทียม
ผ่านขีดแรกจบเกม
อย่าไปเทียมครับ
หาเสียคนขาย
เสพครับ
อย่าไปเทียมนะมัน
เสพแล้วก็เลี้ยงใกล้นี่แหละครับ
จังใดก็บวกแท้ๆนะผลบวก
ไปน้ำลูกพี่มึงนี่แหละกูว่า
หัว
โอ้ยเพิ่นว่าไปมาแต่ทางใดก็บ่รู้แหละครับ
ท่านกะ
นั่นบ่มีเหลือ
นี่บ่บ่
ผลบวก